สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบ dynamic stretching คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบเคลื่อนที่ โดยมีสมาชิกดังนี้ครับ ผมนายอภิสิทธิ์ ดวงดี รหัสนักศึกษา 049 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายนิติพงษ์ ดินบาเพชรครับ รหัส 047 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายดำเกิง คนเพียร รหัส 062 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายเอกพล ฤทธิ์มนตรี รหัส 051 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุวัฒน์ ศิรัน รหัส 076 ครับ ท่าที่ 1 นะครับ Balance Dynamic Upper Back นะครับ เริ่ม
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 เปลี่ยนข้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ท่าที่ 2 นะครับ Balance Arm Swing
หนึ่ง สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 เปลี่ยนข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ท่าที่ 3 นะครับ Five Brush Dance
หนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ต่อไปนะครับ ท่าที่ 4 Side Bend
หนึ่ง
1 2 3
สี่
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เปลี่ยนข้างนะครับ
หนึ่ง
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ต่อไปนะครับ ท่าที่ 5 Cross toe touch
หนึ่ง
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ต่อไปนะครับ ท่าที่ 6 Marching 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ต่อไปนะครับ ท่าที่ 7 Hip Rotation In Out 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ต่อไปนะครับ ท่าที่ 8 Leg Swing Front Back หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15เปลี่ยนข้างนะครับ
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15กลุ่มพวกผมขอจบการยืดกล้ามเนื้อแบบ dynamic stretching เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ